อะไรกัน พวกเธอมาทำอะไรที่นี่
พวกหมาป่าเนี่ยเท่จังเลยนะ แต่ละตัวท่าทางจะได้รับการดูแลแล้วก็ถูกฝึกมาเป็นอย่างดี
เจ้าพวกนี้น่ะเป็นสหายร่วมรบที่แสนสำคัญ ที่คอยปกป้องชายแดนอาณาจักรดาร์กโกโก้เคียงข้างพวกเราเชียวนะ พวกเราเคียงข้างต่อสู้ แล้วก็ฝ่าฟันความหนาวเย็นท่ามกลางพายุ บนภูเขาหิมะมาอย่างยากลำบากมากมายด้วยกัน
ภูเขาหิมะงั้นเหรอ แล้วอยู่บนนั้นเอาอะไรกินขณะต่อสู้น่ะ
โจ๊กเมล็ดโกโก้กับหนวดหมึกชะเอมตากแห้ง แล้วก็พวกเยลลี่ที่ไร้สีสันน่ะสิ
กินอะไรแบบนั้นแล้วจะมีแรงเหรอ คุกกี้รสฟินังเซีย ในสัมภาระบนเรือบินมีสโคนอยู่ น่าจะเอามาให้พวกเขานะ
รับทราบ จะไปเอามาเดี๋ยวนี้
นี่มันอะไรนะ
สโคนทาแยมแอปริคอตกับครีมสุดละมุนน่ะ เป็นขนมหวานแสนอร่อยจากสาธารณรัฐ ลองชิมดูสิ
นี่มัน หวาน
ค่อยยังชั่วที่ถูกปาก ถ้าอยากกินก็บอกนะ เดี๋ยวจะเอาให้อีก จะได้แบ่งกันกินกับพวกคุกกี้ในหน่วย
ไม่ได้ ของหวานจะทำให้ร่างกายหนักอึ้ง แล้วก็ทำให้สติล่องลอย เหล่านักรบอาณาจักรดาร์กโกโก้ ไม่มีทางตกเป็นเหยื่อของขนมหวานพวกนี้แน่ ขอรับไว้แต่น้ำใจแล้วกัน ฉันเองก็เผลอกินไปคำหนึ่ง วันนี้ต้องฝึกร่างกายให้หนักกว่าเดิมซะแล้ว
ในที่สุดวันนี้ก็เป็นวันเปิดการประชุมสมัชชาสักที
ดูเหมือนว่าเหล่าคุกกี้ที่อาศัยอยู่แถวนี้ก็ออกมาชมด้วยนะ
ฉันได้มายังอาณาจักรวานิลาจริงๆแล้วเหรอเนี่ย เหมือนชีวิตการเป็นคุกกี้ได้รับการปลดปล่อย
นึกว่าชาตินี้จะไม่ได้มาเยือนอาณาจักรวานิลาซะแล้ว แบบนี้ต่อให้ตัวแตกสลายกลายเป็นผงก็ไม่เสียดาย
ทุกตัวท่าทางดีใจมากเลยนะ คุกกี้โฮลี่เบอรี่กับคุกกี้ดาร์กโกโก้ก็กำลังจะมาทางนี้แล้วใช่ไหม
แต่ฉันมีเรื่องที่กังวลอยู่นิดหน่อยนะ จำรูปปั้นคุกกี้เพียววานิลาที่เมื่อก่อนมันเคยแตกหักอยู่ได้หรือเปล่า ถึงพวกเราจะพยายามเอาชิ้นส่วนต่างๆมาประติดประต่อเข้าแล้วก็จริง แต่ก็อยากให้ลานจัตุรัสมันดูเท่กว่านี้นะ เพราะว่าตรงนั้นเป็นจุดที่บรรดาแขกที่เดินทางมาจากที่ไกลๆจะได้เห็นเป็นสิ่งแรกเมื่อมาถึง
งั้นเรามาตกแต่งรูปปั้นแล้วก็รอบๆจัตุรัสกันสักหน่อยดีไหม
เป็นความคิดที่ดี งั้นก็มารวบรวมวัสดุตกแต่งรูปปั้นกันเถอะ
ลานจัตุรัสสวยขึ้นเยอะเลย ถ้าบรรดาคุกกี้ที่มาจากที่อื่นได้เห็นลานจัตุรัสนี้จะต้องชอบแน่ๆ
เป็นเพราะได้เธอมาช่วยไงล่ะ ขอบคุณนะคุกกี้ผู้กล้าหาญ
เพราะพวกเราช่วยกันตั้งหากขอบคุณอะไรกันเล่า อีกไม่นานการประชุมสมัชชาก็จะเริ่มขึ้นแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
ขอบคุณนะ ที่วันนี้ช่วยแนะนำอาณาจักรวานิลาให้ได้รู้จักมากขึ้น ได้เห็นแล้วก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งเลย สมแล้วที่ว่าอาณาจักรวานิลาเป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมจริง
ฉันเองก็ดีใจนะ ที่ได้เดินชมรอบๆไปด้วยกัน แล้วก็สนุกมากเลย ที่ได้เห็นเธอเข้ากับบรรดาคุกกี้ได้เป็นอย่างดี
ๆ ฉันรู้สึกชื่นชอบอาณาจักรนี้ขึ้นมากเป็นกองเลยล่ะ งั้นตอนนี้เราไปเข้าร่วมการประชุมสมัชชากันเลยดีไหม